สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับ channel ลองทำดูอร่อยดีนะครับ วันนี้เราจะมีเมนูมาลองทำนะครับ นั่นก็คือต้มซุปเปอร์ขาไก่นะครับ หรือต้มยำขาไก่นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะใช้ขาไก่ประมาณ 600 กรัมนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัดสิ่งที่เราไม่ต้องการพวกลงพวกเล็บอะไรนี้ ออกให้หมดนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนเครื่องต้มยำก็ประกอบไปด้วย ข่าครับหั่นเป็นแว่นๆตะไคร้ตัดเป็นท่อนๆนะครับหั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ใบมะกรูดฉีกเอาก้านออกนะครับ แล้วก็หอมแดงปอกเปลือกแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็บุบๆนะครับ แล้วก็มีพริกสดจินดาครับโขลกให้เรียบร้อย แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีนะครับผมใส่รวมกันนะครับในถ้วยเดียวกันนะครับ แล้วก็น้ำ ส่วนเครื่องปรุงก็ประกอบไปด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว ผงปรุงรส เกลือป่น แล้วก็ผงชูรส ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือจะใส่น้ำตาลแทนก็ได้นะครับไม่ว่ากัน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้มเลยครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่เครื่องต้มยำนะครับ ที่เราเตรียมไว้ครับข่า ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ แล้วก็ตามด้วยใส่เกลือครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ทิ้งให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งครับ พอน้ำเดือดอีกรอบก็ทำการใส่ขาไก่นะครับ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ใส่ไปให้หมดเลยครับ ผมจะใช้เวลาในการต้มขาไก่ครับใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีครับ หรือจนกว่าขาไก่เปื่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำแห้งก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มน้ำได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราทำการปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันเดือด โอเค พอน้ำเดือดเราทำการเปิดฝาแล้วก็ตักพวกฟองที่มันลอยขึ้นมาครับ ทิ้ง ก็ประมาณนี้ครับ ตักฟองออกให้หมดน้ำก็จะใสนะครับ ผมใช้ไฟปานกลางนะครับ ใช้ไฟกลางในการต้มนะครับ โอเค ปิดฝาทิ้งไว้จนกว่าขาไก่เปื่อยนะครับ พอขาไก่เปื่อยแล้วก็ทำการใส่เครื่องปรุงนะครับ โอเคปิดไฟก่อนก็ได้ครับแล้วก็ใส่พริกลงไป ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ แล้วก็ผงชูรส คนให้เครื่องปรุงเข้าครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูว่าเป็นไงบ้างครับ โอเครสชาติพอดีครับทุกคนสามารถดัดแปลงเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ารสชาติ ต้องการแบบไหนเผ็ดเปรี้ยวเค็มอะไรก็ว่ากันไปนะครับตามความชอบนะครับ โอเคได้ที่แล้วทำการใส่ผักชีครับ ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชีไทยนะครับอันนี้ผมใส่ในถ้วยเดียวกันนะครับก็ คนให้ผักชีจมน้ำหน่อยครับจะได้มีกลิ่นหอมครับ ก็ประมาณนี้ครับต้มยำซุปเปอร์ขาไก่ต้มยำขาไก่นั่นเองนะครับ ส่วนสัดส่วนเครื่องปรุงครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปนะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ ทำการตักใส่ชามเสิร์ฟครับ ก็ประมาณนี้ครับต้มยำซุปเปอร์ขาไก่ครับ ก็ทุกคนสามารถนำไปทำตามหรือดัดแปลงต่อยอดจากผมก็ได้นะครับ เปลี่ยนจากขาไก่เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ส่วนรสชาติเครื่องปรุงต่างๆก็สามารถลดเพิ่มตามความชอบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับหากท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องลองทำดูอร่อยดีครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ